ก็สวัสดีครับผมหลังจากที่เราได้เล่นป่าเล่นอะไรไปเยอะนะครับวันนี้ผมก็มาเล่นออฟนะครับนะ ก็ในวันนี้นะครับผมก็อยู่ในหน้าเรียกตัวนะผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะกดอะไรดีผมก็เราดูฝั่งตรงข้ามกดมาอยู่นะครับนะ เขากดเป็นแรสนะ ผมมองว่าน่าจะเป็นแบบโดนแบบชุดเดียวไม่ตายนะตอนนี้เราเป็นเอลสูครับแต่ว่าเขา หยิบต้นไม้มานะครับนะ ตอนนี้ในใจผมครับหาตัวแก้ต้นไม้นะก็มีอยู่ตัวเดียวนะครับนะถ้าทาร่าเดียวมันจะโดนซีซีเยอะเกินนะครับผมก็เลยเอามาลอดมานะครับเอามาปาดเลยนะครับแต่ว่าทีมก็จะเล่นยากขึ้นนิดนึงนะแต่เรื่อง damage เราก็จะแรงนิดนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคครับเปิดเกมมาผมก็เช็คอะไรนิดๆหน่อยๆไปนะครับผมก็เดินเข้ากลางนะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้แท่นกระโดดนะครับ ก็ชิวๆไปครับตอนนี้มาลอดนะ เป็นตัวที่เล่นแบกได้นะครับตัวนี้นะ นี่เราก็เข้ามานะครับมาเช็คนะ ผมจะไม่เอาหน้ารับ skill นะครับผมก็เดิน ซิกแซกไปนิดนึง ว่าแรดมันแรงนะครับนะ นี่เราก็หามุมเล่นนะ โอเคเราก็เคลียร์ไปครับเคลียร์ช่วย mage ไปนะครับ เรามีของรวมนะยังไง mage ก็ได้เงินอยู่แล้วครับ โอเค เราก็ได้จาก item รวมเก้าบาทนะครับ โอเคอันนี้มันก็เด้งเรื่อยๆนะ ผมก็กำลังมอง เลนที่จะเล่นนะอันนี้ผมพยายามดู roam ก่อนนะ roam เขาลงลงล่างนะครับผมก็มานะ อันนี้ผม ได้ skill สองนะผมก็ปาดไปครับแต่ว่าโคตรแรงนะดูดิ อันนี้เขายังไม่กลับนะผมก็ปาดปีครับ ครับ ถ้าแรกเขาจะเอาผมก็พร้อมนะนี่ผมดุดกอไว้แล้ว แต่ว่าจังหวะนี้เขาต่อยผมนะครับผมก็เลยต้องออกนะเมื่อกี้แรดเก็บตายนะครับโดนเอลซุกถือว่ามีดวงไปครับคอรีนะครับ โอเคจังหวะนี้ผมกลับเข้าเรียนมานะ ผมก็พยายามต่อเลือดไปนะแต่ว่าไม่โดนครับแต่ก็ได้คลิปอยู่นะ คือมาหลอดถ้ามันมีสัญลักษณ์ขึ้นบนหัวเนี่ยมันจะ มันจะได้จอเกาะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ true damage นะ อันนี้เพนพยายามเล่นนะผมก็ต้องยืนให้นะครับ แล้วก็ต้องดูทีมนะทีมเล่นได้ไหม อันนี้ทีมเล่นได้นะครับ คือคีร่าตัวนี้ผมเคยเจอเขามาสองเกมมานะ ถ้าใครที่ยังไม่ไม่ได้ดูคลิปสามารถไปดูเอ่อคลิปล่าสุดได้แล้วผมเล่นป่าสองครับผมถล่มเขายับเลยครับผมนะ อันนี้ก็ ตอนนี้ผมก็มา roam ให้เขานะ คือเขากดได้ก่อนผมอะผมต้องยอม roam ให้นะครับ โอเคเราก็พยายามดูคีร่าเล่นนะ อันนี้กดเจอค่อนข้างบ่อยนะครับผมเล่นดึกไง มันก็เจอ ถ้าดาวมันเท่ากันมันก็เจอคนเดิมๆนะครับเล่นเล่นดึกนะ โอเคอันนี้ผมก็แบบ พยายาม หาเงินกับทีมนะ จากศัตรูสู่เพื่อนร่วมทีมนะครับ อันนี้ผมโดดให้นะครับ เพราะว่าฉี่เขาเดินอย่างนี้นะ เขาสไลด์ไปแล้วด้วย คิดว่าได้ครับ นี่เราติด curse นะ ผมก็แล้วแต่เลยนะครับ ว่าจะเอาไง ดักนะครับ แต่ถ้าเราถ้าเราเอาเราก็ได้สอง buff นะ ค่อนข้างดีอยู่นะครับ โอเค ผมไม่ได้เดินตาม mage นะ เพราะว่า mage ลงล่างครับ ผมต้องทำเกมบ้างมารับล่างบ้างนะครับ อันนี้ทีมผมเล่นได้นะ ผมไม่มีโดดครับ ผมต้องเข้ามาขัดให้นะ ให้เขาออกครับ แต่ว่าก็โดนแรดปิดนะครับ น่าจะตายสองเลยมั้งโอเค แต่ว่าคีร่ามาซ้อนครับ ผมต้องยืนยืนแรกนะ นี้ฟิกออกให้คีร่าเล่นนะครับ โอเคครับสวยครับ เราก็กลับไปรีใหม่ครับ โอเคอันนี้ทีมเหมือนจะเล่นนะ แต่ว่าเทลอะเทลเล่นเยอะนะครับ มาตัวเดียวด้วย อันนี้ผมรีเลียดรอเล่นเลยนะ เทลไม่น่ากลับครับ ผมรอคลิปเข้าผมโดดเลยนะครับ จังหวะนี้ ผมยืนเอาเอาในป้อมเลยนะครับ damage โคตรแรงครับตัวนี้ ถ้าเจอเทลพวกขาตายนี่บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับ ก็เอาป้อมนะ ต้นไม้มา ผมให้เอลสูล่อล่อซื้อครับล่อหลอกไปแล้วก็ ผมยืนรับเลยครับจังหวะนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรามี true damage กับดูดเลือดนะ เขายืนสู้ผมไม่ได้อยู่แล้วนะ ต่อให้ผมจะเลือดน้อยกว่าก็ตาม อันนี้น่าจะไม่รอดแล้วครับ สวยครับผม damage ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างโหดเลยครับตัวนี้ มันคือเอาเอาเอาจริงๆนะครับ มันมันแบกได้เลยนะครับนะ ถ้าเกิดว่ามีดาบแดงนะ แบบว่า เออจริงแล้วแบบ ไม่ได้เจอ carry เยอะๆแบกได้เลยนะ ถ้าเจอพวก fighter แทงนี้ โอเคเทล ผมจะเอานะครับ โอเค เอลซูได้นะ เอลซูยิงแรงแล้วนะครับ โอ้จังหวะนี้เขาก็เล่นดีนะ อันนี้ผมเมื่อกี้ผมจัดจัดเซตเอ่อที่ชาร์จใหม่นะครับ ผมเลยรีนะครับนะ ผมก็มากลางนะ จะเห็นว่าผมชาร์จเล่นไปด้วยนะครับ จะได้เล่นนานๆนะครับ จะได้มีคลิปลงบ่อยๆเอาง่ายๆ ผมลงคลิปค่อนข้างบ่อยนะ จังหวะนี้ฟอร์เรนเอาไงครับ ฉี่เข้านะ ผมโดดเลยแล้วกันนะครับ โคตรสวยนะ ทีมไม่เล่นครับ เสียโดดฟรีแต่ว่าฟอร์เรนเข้าทีหลังนะครับ ผมต้องฮิวให้แล้วก็ช็อตนี้พลาดครับ แล้วทีมเล่นได้นะ อันนี้ สวยครับ โอเค มา damage เราล้นๆอยู่แล้วนะตอนนี้ตอนนี้ คือจะออกเป็นตัดเลือดใส่ต้นไม้ก็ได้นะแต่ว่าผมว่าเราออกดาบดาบแดงครับมันรีไม่ทันแน่นอนครับถ้าเราได้นะ นี่ผมก็โซนให้นะครับ ฉี่มานะครับเจอหน่อยครับคีราเล่นฉี่นะ เก็บตายครับผมโดดเอาเลยครับ ไม่น่ารอดเพนมาจะใส่ผมนะ แต่เพนโดดแล้วนะคีราเอาไงครับ คีราเล่นนะคีราเล่นต้นไม้ ผมไม่มีล้างดิผมมีแต่เติมเลือด นี่ผมเติมเลือดให้ครับแต่มันเป็นโดนเอลซูนะครับ โอ้โหโดนโดนโดนสโลครับ เติมเลือดให้ตาเซียกันครับ ตัวจับโดดนะครับจับโดดจับโดด โอเคเกมนี้น่าจะการันตีชัยชนะนะครับค่อนข้างนำนะครับ เวลาเล่นค่อนข้างดีนะ ผมเจอเขาตายที่เราแบบ เกือบแพ้เหมือนกันนะครับเขาเล่นโคตรโหดนะ สำหรับคนที่อยากดูเดี๋ยวผมจะทิ้งเลิงไว้ ทิ้งลิงก์คลิปไว้นะครับอันนี้ผมได้ดาบแดงกันนะ เพิ่งจะได้ดาบแดงครับจะจะจบแล้วนะ คือของแบบมีของแค่แบบชิ้นสองชิ้นก็แบบก็แบกได้แล้วนะตัวนี้เอาจริงโคตรโหดนะ นี่ทีมเราเรียครับผมก็ยืนโซนไว้นะครับ คีราค่อนข้างนำนะเงินนำมาก ถ้าคีราตายนี่เกมอาจพลิกได้นะครับก็ต้องดูแลกันไปครับ โอเคผมก็แบบ พยายาม ตอนนี้จะตัดครับ โอเค คือเรามีพื้นที่ในการเล่นเราก็ออกให้หมดครับ อันเดียวมานี้คีราเล่นนะ ผมรอโดดนะครับเอาจังหวะนี้เทียวโดนนะครับ โดดเลยครับ โซนนะโซนอันนี้ผมจะเพิ่มเลือดให้นะครับผมต้องล็อกตัวเนี่ยเดี๋ยวมันไปเพิ่มมั่วอีก เราก็แบบตอนนี้เราก็ยืนขู่ได้นะไม่ต้องเอาหน้าเข้าไปแนบนะครับเพนโดดมานะครับ โคตรแรงนะ ต้องดูดเลือดไว้ครับ อือหือตายอยู่ดีครับ เล่นค่อนข้างดีนะครับ ในทีมว่าไง สวย ไปครับเอลสูตีบัม จบไหม คีราคีราต้องจบแล้วแหละโอเค ผมไว้ใจเขานะครับวันนี้เล่นดี ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ ก็มาดู อันดับการจบนะครับว่าได้อันดับที่เท่าไหร่นะ โอเค แต่ว่าได้เหรียญนะครับ